วิธีสังเกตอาการไวรัสโคโรนาว่าเราหรือคนข้างตัวของเราติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือเปล่าง่ายๆ อ้างอิงจาก WHO ที่ได้แถลงการของโรคนี้ ได้กล่าวเอาไว้ว่าผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 จะมีอาการคล้ายไข้หวัด กล่าวคือมีไข้ ไอ หายใจหอบถี่ หายใจสั้น ในคนไข้บางรายจะมีอาการปอดบวมร่วมด้วย อาการปอดบวมโดยทั่วไปก็จะมีไข้ ไอ เจ็บหน้าอก หรือหอบเหนื่อย ซึ่งเป็นไปในแนวทางเดียวกันกับไข้หวัด แต่รุนแรงกว่า และมีเสมหะเพิ่มขึ้น หลังจากที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา เมื่ออาการรุนแรงมากขึ้นจะมีอาการคล้ายกับSARSก็คือปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามตัว เบื่ออาหาร ใน 1-2 วันแรก และจะมีอาการทางระบบทางเดินหายใจ เช่น ไอแห้งๆ ไม่มีเสมหะ บางรายอาจพบมีการหายใจลำบากในวันที่ 3-7 หากผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนามีอาการรุนแรงมากขึ้น อาจทำให้มีภาวะไตล้มเหลว และอาจจะเสียชีวิตได้ สำหรับระยะฟักตัวของไวรัสโคโรนายังไม่เป็นที่แน่ชัด แต่มีการกล่าวไว้ว่าน่าจะประมาณ 14 วัน สรุป อาการผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาโดยทั่วไปมีอาการคล้ายกับเป็นไข้หวัด หากเราสงสัยว่ามีแนวโน้มว่าจะติด เนื่องจากไปในสถานที่ที่มีคนเยอะ และสามารถติดจากผู้อื่นได้ ก็ควรไปพบแพทย์เพื่อให้ตรวจคัดกรองว่าเราเป็นหรือไม่ และเพื่อป้องกันตัวเองแพร่เชื้อให้กับคนรอบตัวอีกด้วย สำหรับวัคซีนในตอนนี้นักวิจัยคาดว่าจะแล้วเสร็จในอีก 3 เดือนข้างหน้า ในระหว่างนี้เวลาที่ไปที่สาธารณะก็ควรจะสวมใส่หน้ากาก ซึ่งเราได้อธิบายไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่าหน้ากากแบบไหนบ้างที่ป้องกันไวรัสโคโรนาได้ ก็สามารถนำไปปฏิบัติดูได้ โดยเบื้องต้นเท่าที่มีข้อมูลณตอนนี้ ติดเชื้อแล้วจะไม่ได้เสียชีวิตจากการติดเชื้อ แต่จะเสียชีวิตจากอาการแทรกซ้อนอื่นๆมากกว่า โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคส่วนตัวอยู่แล้ว หรือเป็นผู้ที่ไม่แข็งแรง หรือเป็นผู้ที่สูงอายุ รวมทั้งถ้าเรามีร่างกายที่แข็งแรง เราก็อาจจะต้านทานเชื้อนี้ได้ด้วย ย้ำอีกทีว่าแนวทางที่ดีที่สุดในตอนนี้ ก็คือไม่เอาตัวเองไปในพื้นที่ที่เสี่ยง อยู่บ้านได้ก็จะดีที่สุดครับ สรุปสั้นกระชับ ฉับไว เข้าใจทุกเรื่องไม่เปลืองเวลาอ่าน ต้อง Sroop TV